ให้ใช้เอฟเฟกต์ที่มีประกายไฟใดๆ เพราะว่าข้างในมันเป็นเยื่อกระดาษทั้งหมด ก็คือถ้ามีประกายไฟหลุดกระเด็นไปเนี่ยก็ไหม้กันทั้งโรงอะค่ะ หลุมที่เห็นอันนี้จะเป็นหลุมสำหรับใส่ไฮดรอลิกลึก 2 เมตรนะคะ ก็เวลาลูกค้าที่จัดงานคอนเสิร์ตต้องการจัดต้องมีไฮดรอลิกของตัวเองหรือเปิดงานเปิดตัวสินค้าก็สามารถใส่ไฮดรอลิกในนี้แล้วยกขึ้นมาได้
ซ้อมที่นี่เหรอครับที่นี่
ค่ะ
หมายถึงเวลาเขาเปิดคอนเสิร์ตเขาซ้อม
คือไม่หมายถึงว่าเวลาที่เขามีเวทีแล้วเขาต้องมีไฮดรอลิกอย่างพวกคอนเสิร์ตเกาหลีอะค่ะมันจะต้องมี visual เยอะๆ ก็เปิดหลุมเนี้ยแล้วเอาไฮดรอลิกใส่ลงไป ค่ะ ซึ่งไม่งั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไฮดรอลิกมันอยู่ที่พื้นเนี่ยเวทีมันต้องสูงขึ้นไปอีกกว่านี้ เราไม่เหมือน Impact Impact เขาสูงกว่านี้ แต่จากเนี้ยถึงแค่แคทวอล์กเนี่ยมัน 11.5 เมตร ก็ถ้าวางไฮดรอลิกตรงนี้เนี่ยก็มันไม่ได้แล้วอะค่ะ
แต่ที่นี่เป็นที่สำหรับ
มีกี่ตารางเมตร
คอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมครับ
คือก็รับงานคอนเสิร์ตด้วยค่ะ ก็จะมีให้เขาเข้ามาจัด
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็เปิดสามห้อง
แล้วแต่ว่าคอนเสิร์ตจุกี่คนค่ะ
เต็มที่ได้กี่คนคะ
ห้องเดียวก็ใช้ได้ ห้องเดียวเนี่ยถ้าเป็นยืนเนี่ยยืนได้ถึง 800 เป็นคอนเสิร์ตล็อกก็จัดมาแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดพารามอใช้ 2 ห้องคือห้อง 1 กับห้อง 2 เดี๋ยววันที่ 23 พฤษภานี้ก็จะเป็นเดปโทนที่เคยมีปัญหาค่ะ ก็จะกลับมาใช้ที่นี่
แล้วอย่างถ้าสมมติว่าเป็นคอนเสิร์ตมากเนี่ยที่นี่ก็จะ provide เรื่อง
ทำ capacity ไว้ให้แล้วค่ะ แต่ว่าเก้าอี้เนี่ยเรามีไม่เยอะค่ะ เก้าอี้ย้ายมาจาก Playhouse ที่เรามีอยู่ 250 ตัว แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่พอจริงๆ เราก็ให้ลูกค้าเช่าจากข้างนอกเข้ามา riser หรืออัฒจันทร์เนี่ยเราไม่มีให้ลูกค้านำเข้ามาเอง ค่ะ ประตูสตูดิโอจะเป็นสองชั้นทุกฝั่งนะคะ ด้านนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นสวิงเข้ากับสวิงออก ด้านโน้นจะเป็นสวิงออกแล้วก็เป็นสวิงเข้าแล้วก็เป็นประตูสไลด์ ข้างนอกจะเป็นสไลด์เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูกัน ข้างบนนะคะแคทวอล์กก็ไว้สำหรับเดินเพื่อที่จะไป hang อุปกรณ์กับเหล็ก I-beam ที่อยู่เหนือแคทวอล์กนะคะ เหล็ก I-beam ที่อยู่เหนือแคทวอล์กจะรองรับได้น้ำหนักได้จุดละ 400 กิโล ไว้สำหรับ hang พวกอุปกรณ์ light and sound หรือว่าอุปกรณ์ decoration สำหรับงานต่างๆ